เริ่มจากไม่มีอะไร ตอนนี้สู่ร้อยล้าน คือเรื่องราวที่ไม่ได้แค่สร้างแรงบันดาลใจ แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่คนจำนวนมากโหยหา คำว่าไม่มีอะไรในที่นี้อาจหมายถึง ไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีความรู้ ไม่มีโอกาส หรือแม้แต่ไม่มีคนเชื่อว่าเราจะทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จจากศูนย์จนถึงหลักร้อยล้านมีเหมือนกัน คือ มุมมองต่อความเป็นไปได้ และการลงมือทำที่ไม่หยุดยั้ง คนที่เริ่มจากศูนย์มักเป็นคนที่หิวโอกาส พวกเขาไม่รอวันพรุ่งนี้ ไม่รอให้มีทุน ไม่รอให้มีพร้อม แต่เริ่มจากการใช้สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด บางคนเริ่มจากการขายของชิ้นเล็กๆ ทำกำไรวันละไม่กี่บาท บางคนเริ่มจากการเก็บข้อมูล เรียนรู้จาก YouTube อ่านหนังสือฟรี ใช้โซเชียลมีเดียสร้างตัวตนออนไลน์ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน เส้นทางสู่ร้อยล้านไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการวางแผนและทดลองผิดถูกซ้ำแล้วซ้ำอีก คนที่เริ่มจากไม่มีอะไร มักจะต้องลองหลายอย่าง ล้มบ้าง เจ็บบ้าง ขาดทุนบ้าง แต่ทุกครั้งที่ล้มคือบทเรียน และทุกบทเรียนนั้นทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าคนที่ไม่เคยเจอความล้มเหลวเลย ความลับของคนที่ไปถึงร้อยล้านคือ การคิดแบบนักสร้าง ไม่ใช่แค่คนขายของ แต่คิดว่าจะสร้างอะไรที่เปลี่ยนชีวิตคนได้บ้าง พวกเขาไม่ได้สนใจแค่การขายของวันต่อวัน แต่คิดถึงการสร้างแบรนด์ สร้างระบบ สร้างทีม และสุดท้ายคือสร้างอิทธิพลในตลาด ถ้าขายสินค้าก็ไม่ใช่แค่ขาย แต่สร้างเรื่องราว สร้างความรู้สึก และสร้างความจงรักภักดีในใจลูกค้า อีกหนึ่งแก่นสำคัญคือการเข้าใจตลาดลึกกว่าคนอื่น คนที่เติบโตจากศูนย์จนร้อยล้านมักจะมีความสามารถในการอ่านเกมธุรกิจ ไม่ใช่แค่ตามกระแส แต่มองเห็นโอกาสก่อนใคร ลองคิดดูว่าแค่เราเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าดีกว่าคู่แข่ง เราก็สามารถเจาะตลาดได้ลึกกว่า ยิ่งถ้าคุณลงไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง พูดคุยกับลูกค้าจริง ทำสินค้าจริง รับคำด่าจริง สิ่งพวกนี้จะพัฒนาให้คุณเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนไม่มีใครหยุดได้ เมื่อเริ่มมีรายได้ คนกลุ่มนี้จะไม่หยุดที่ขายดี แต่จะหาวิธีทำให้มันขายตัวเองได้ ด้วยการสร้างระบบอัตโนมัติ เช่น สร้างคอนเทนต์ที่ติดตลาด สร้างเพจที่คนติดตาม สร้างทีมงานที่เชื่อมั่น สร้างระบบสต็อก ระบบส่ง ระบบบริการหลังการขาย หรือแม้แต่ระบบคิดงานที่ทำให้ธุรกิจเดินหน้าแม้เจ้าของไม่ต้องอยู่ตลอดเวลา ความสำเร็จสู่ร้อยล้านนั้น เกิดจากการสะสมสิ่งเล็กๆ ทุกวัน ความรู้ที่ศึกษาแม้วันละนิด ความคิดใหม่ๆที่กล้าทดลอง การกล้าลงมือแม้ยังไม่มั่นใจ การพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผลักดันให้คิดใหญ่ขึ้น มองไกลขึ้น และลงมือทำแบบไม่กลัวพลาด ที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่นในตัวเองและเป้าหมาย คนที่เริ่มจากไม่มีอะไร มักจะถูกมองข้าม ถูกดูแคลน แต่แทนที่จะท้อ เขาใช้สิ่งนั้นเป็นแรงผลักดัน ไม่ได้หาข้อแก้ตัว ไม่ได้รอความช่วยเหลือ แต่สร้างหนทางขึ้นมาด้วยมือเปล่า และสุดท้าย เขากลายเป็นคนที่ไม่ว่าใครก็ต้องหันกลับมามอง ดังนั้น เส้นทางจากศูนย์สู่ร้อยล้านไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มันเริ่มต้นจากจุดที่คุณเชื่อว่าคุณทำได้ ต่อด้วยการลงมือทำอย่างจริงจัง สม่ำเสมอและปรับตัวตลอดเวลา คุณไม่ต้องพร้อมที่สุดตอนเริ่ม แค่เริ่มให้เร็วที่สุด และไม่หยุดจนกว่าจะถึงเป้าหมาย เพราะถ้าคนที่ไม่มีอะไรยังทำได้ แล้วคุณซึ่งมีโอกาสได้อ่านเรื่องนี้ ยังจะรออะไร
หลายคนเข้าใจผิดว่าการเริ่มจากศูนย์คือไม่มีโอกาส แต่จริงๆ แล้ว ศูนย์คือของขวัญชิ้นสำคัญที่สุด เพราะมันคือสถานะที่คุณไม่มีอะไรจะเสีย คุณจึงกล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า คุณกล้าคิดต่าง คุณไม่กลัวคำดูถูก และคุณไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์หรือชื่อเสียงเหมือนคนที่มีอยู่แล้ว นี่คือพลังซ่อนเร้นของคนที่เริ่มจากศูนย์ คนที่ทำเงินจากศูนย์ถึงร้อยล้าน เขาไม่ได้แค่ทำงานหนัก แต่เขาทำงานฉลาดในแบบของคนที่ไม่มีต้นทุน เขามองว่าถ้าไม่มีเงินซื้อของมาขาย ก็ขายของคนอื่นแบบไม่ต้องสต็อกก่อน Dropship Affiliate ตัวแทน ถ้าไม่มีงบโฆษณา ก็ใช้ไอเดียสร้างกระแสฟรีๆบน TikTok Facebook หรือ YouTube ถ้าไม่มี connection ก็เริ่มจากเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นก่อน แล้ว connection จะเข้ามาเอง พวกเขาเข้าใจว่าแบรนด์และตัวตนมีมูลค่ามากกว่าเงินในกระเป๋า พวกเขาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์แบบต่อเนื่อง ไม่ใช่เพราะอยากดัง แต่เพราะรู้ว่า ชื่อเสียงในตลาด คือสินทรัพย์ที่ทำให้ขายของได้โดยไม่ต้องขาย หลายคนที่เริ่มจากไม่มีอะไร เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด เช่น ถ่ายคลิปสอนคนอื่นแบบง่ายๆ ทำให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายตาคนดู เก็บข้อมูลตลาดผ่านการดูรีวิวสินค้าคู่แข่ง วิเคราะห์ว่าเขาขายยังไง ทำไมลูกค้าชอบ ทำไมมีรีวิวดี รับจ้างทำของเล็กๆ เช่น ตัดต่อคลิป ออกแบบโลโก้ ทำเพจ จนสร้างรายได้สะสมเป็นทุน เอาสินค้ามือสองมาขายผ่านไลฟ์สด ทำเพจให้ความรู้ในสิ่งที่ตัวเองกำลังเรียนรู้ แล้วแทรกสินค้าแบบไม่ขายตรง สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาคือ เขาไม่รอให้เก่งก่อน แต่ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบหาเงินไปด้วย เมื่อเขาเริ่มมีรายได้แม้หลักพัน หลักหมื่น เขาไม่ได้เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่าย แต่เขากลับหมุนเงินให้เกิดพลังทวีคูณ เช่น ลงทุนความรู้ให้ตัวเองแบบเน้นเฉพาะทาง ไม่ใช่เรียนมั่ว ซื้ออุปกรณ์สร้างคอนเทนต์ดีขึ้น เช่น กล้อง ไฟ ไมค์จ้างคนช่วยในสิ่งที่เขาไม่ถนัด เช่น ออกแบบ ตัดคลิป ทำบัญชี เพื่อให้ตัวเองเอาเวลาไปทำเงินได้มากขึ้น สร้างระบบจอง สต็อก ระบบขาย เพื่อให้ขยายได้แบบไม่เหนื่อยเกินตัว ทดสอบตลาดใหม่ๆ แบบไม่เสี่ยง เช่น สั่งของล็อตเล็ก ขาย test ก่อนแล้วค่อยสั่งเยอะ คนสู่ร้อยล้าน มักมี ดี เอ็น เอ ของนักคิดแบบเจ้าของกิจการ คือมองทุกอย่างเป็นโอกาส ไม่ใช่ปัญหา เขาไม่พูดว่า ไม่ได้ทุนเลย ไม่มีเงิน แต่เขาจะถามว่าทำยังไงให้คนอื่นอยากลงทุนกับฉัน เขาไม่พูดว่า ไม่มีคนช่วยเลย แต่เขาจะคิดว่า ฉันจะหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์จากที่ไหนได้บ้าง เขาไม่พูดว่า มันยาก แต่เขาจะบอกตัวเองว่า แค่ยังไม่รู้ ต้องลอง ต้องลงมือ ต้องทบทวน สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ คนที่โตจากศูนย์ ล้มเหลวมากว่าคนทั่วไปหลายสิบเท่า เขาเคยขายของแล้วไม่มีคนซื้อ เคยทำเพจแล้วไม่มีคนติดตาม หมดเงิน เคยโดนโกง เคยโดนหัวเราะใส่ แต่เขาใช้ทุกความเจ็บปวดนั้น มาหล่อหลอมให้หนาแน่นขึ้น แข็งแรงขึ้น มองไกลขึ้น เขารู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือกำไรที่ไม่มีตัวเลข เพราะมันสอนบทเรียนที่แพงที่สุดในชีวิต และเมื่อเขาผ่านจุดเหล่านั้น เขาเริ่มสร้างทีม สร้างสินค้า สร้างระบบที่ไม่ใช่เพื่อหาเงินอย่างเดียว แต่เพื่อสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า เขากลายเป็นแบรนด์ที่คนไว้ใจ ไม่ใช่เพราะลดราคา แต่เพราะคุณค่าของสิ่งที่เขาให้มันมากกว่าราคาเสมอ จากนั้นคือจุดที่ธุรกิจเติบโตจาก เจ็ด หลักสู่ แปด หลัก เก้า หลัก ด้วยพลังของการวางเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง การทำการตลาดแบบคิดเป็นภาพรวมทั้งแบรนด์ การสร้าง community ที่ภักดี การเข้าใจตัวเลขต้นทุนกำไรการเติบโต และการไม่หยุด เพราะเขาไม่ได้วิ่งหนีความจน แต่กำลังไล่ตามความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะคนที่เริ่มจากไม่มีอะไร เขาไม่เคยลืมรสชาติของการไม่มี และนั่นคือเหตุผลที่เขาจะไม่มีวันหยุดสร้าง คิด ทำ เติบโต จนกลายเป็นคนที่สร้างร้อยล้าน จากจุดที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะมาได้ คุณเองก็เช่นกัน หากวันนี้ยังไม่มีอะไร แปลว่าคุณมีโอกาสสร้างได้ทุกอย่าง ถ้าใจคุณพอ และลงมือจริงตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
จุดเริ่มต้นของไม่มีอะไร คือขุมพลังที่มหาศาลที่สุด หลายคนเริ่มต้นจากห้องเช่าเล็กๆ พื้นปูนเปลือย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีคอม ไม่มีแม้แต่เงินติดตัว แต่อย่าลืมว่า ความว่างเปล่าคือกระดาษเปล่า ที่คุณสามารถวาดอะไรก็ได้ลงไป เมื่อคุณไม่มีต้นทุน นั่นแหละคือโอกาสที่คุณจะเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองแบบไม่มีกรอบ ไม่มีสิ่งขวาง ไม่มีสิ่งที่บอกว่า มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
คนที่ไม่มีทุนมักเป็นนักประดิษฐ์ตัวจริง พวกเขาสร้างวิธีใหม่ๆ ที่ประหยัดกว่า เร็วกว่า แหวกแนวกว่าคู่แข่ง เพราะเขาไม่ยึดติดกับวิธีเดิม วิธีคิดแบบนักสร้างไม่ใช่แค่นักหาเงิน จุดต่างระหว่างคนธรรมดากับคนที่โตจากศูนย์ถึงร้อยล้านคือ เขาไม่คิดแค่จะหาเงิน แต่เขาคิดว่าจะสร้างอะไรที่ตลาดต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ จะสร้างระบบยังไง ให้ธุรกิจโตโดยไม่ต้องเหนื่อยขึ้นทุกวัน จะสร้างแบรนด์ให้คนจดจำในระยะยาว ไม่ใช่ขายครั้งเดียวแล้วจบ จะสร้างสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่าเกินราคา เพื่อให้ลูกค้าบอกต่อ เขาไม่ได้คิดแค่กำไรวันนี้ แต่คิดถึงต้นทุนในใจของลูกค้า เมื่อคนชอบคุณ เขาจะซื้อจากคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยไม่ลังเล ใช้สิ่งที่มีแทนที่จะนั่งเสียใจในสิ่งที่ขาด คนที่ไม่มีทุนแต่สามารถสร้างหลักล้านได้ เขาใช้เครื่องมือรอบตัวแบบคุ้มสุดขีด ไม่มีเงินเปิดร้าน ใช้ Facebook TikTok ไลน์ โอ เอ สร้างร้านค้าฟรี ไม่มีเงินซื้อของมาขาย รับตัวแทนจำหน่าย หรือขายแบบ Pre-order ไม่ต้องสต็อก ไม่มีเงินทำโฆษณา สร้างคลิปไวรัล ทำรีวิวปลอมไม่ได้ แต่ทำความจริงให้สนุกได้ ไม่มีประสบการณ์ หาความรู้จาก YouTube หนังสือ คอร์สฟรี พอดแคสต์ ไม่มีคนรู้จัก สร้างสัมพันธ์กับลูกค้าเก่า ให้เขาแนะนำต่อ เกิดลูกค้าใหม่จากความไว้ใจ คนเหล่านี้มีทักษะในการพลิกข้อจำกัดให้กลายเป็นเครื่องมือ เสาหลัก ห้า อย่างที่คนโตจากศูนย์สู่ร้อยล้าน มักมีเหมือนกัน หนึ่ง วินัยแบบตายแทนได้ ไม่ใช่แค่ขยัน แต่มีตารางชีวิต มีระบบ มีเวลาเรียนรู้ ทดลอง สรุปผลทุกวัน สอง การสร้างคุณค่าเกินราคา เขาไม่ลดราคาแข่ง แต่เพิ่มความรู้สึกดี ความสะดวก ความพิเศษให้กับสินค้า สาม การตลาดแบบเล่าเรื่อง เขาไม่ได้แค่ขายของ แต่เล่าให้คนเข้าใจที่มา เหตุผล และคุณค่าของสิ่งนั้น สี่ การทนกับความน่าเบื่อซ้ำๆได้เป็นอย่างดี การสำเร็จไม่ใช่เรื่องตื่นเต้น แต่คือการทำสิ่งเดิมๆอย่างมีวินัย ห้า การคิดแบบเจ้าของ ไม่โทษปัจจัยนอก ไม่รอใคร ไม่ติดกับดักดราม่า มองตัวเองเป็นคนสร้างอนาคต ปรับวิธีคิดแบบร้อยล้านให้ฝังรากลึก ถ้าไม่มีเงิน เท่ากับใช้เวลาให้เป็นเงิน ถ้าไม่มีทักษะ เท่ากับเรียนฟรี ทำฟรีเพื่อแลกประสบการณ์ ถ้าไม่มีทีม เท่ากับทำเองทุกอย่างแบบเรียนรู้ให้ไว
ถ้าไม่มีความมั่นใจ เท่ากับลงมือให้มาก ความมั่นใจจะตามมา ถ้าไม่มีแรงผลักดัน เท่ากับให้ภาพฝันเป็นแรงขับในทุกเช้า ตัวอย่างแผนการสร้างธุรกิจจากศูนย์แบบทำได้จริง หนึ่ง เริ่มจากทักษะที่มี เอามาแปรรูปเป็นบริการหรือสินค้า เช่น รู้เรื่องแต่งหน้า ทำรีวิว รับแต่งหน้า ทำคอร์สออนไลน์ สอง ใช้แพลตฟอร์มฟรี ทำ TikTok เพื่อดึงคนเข้ามาใน Facebook Page หรือ ไลน์ โอ เอ สาม หา Pain Point สร้างคอนเทนต์ที่ตอบปัญหา คนติดตามคุณแบบฟรีๆ สี่ ขายสินค้าทดลองแบบ Pre-order ก่อน ไม่ต้องสต็อก สร้างความมั่นใจด้วยรีวิวลูกค้า ห้า กำไร หนึ่งพัน แรก เอาไปหมุนเพิ่ม ไม่ใช้ส่วนตัว โตแบบสะสมทุน ปรับ พัฒนา ขยาย เมื่อผ่านจุดแรกได้ สิ่งต่อไปคือการขยายตัวเอง จากขายคนเดียว สร้างทีมงาน จากขายเอง ทำคู่มือให้คนอื่นขายแทนได้ จากทำมือ วางระบบอัตโนมัติ เช่น ยิง Ads สร้าง funnel จากตลาดเล็ก ส่งออกต่างประเทศ เข้าตลาดใหม่ จากรายได้หลักแสน แตกแบรนด์ เพิ่มลายสินค้า จุดสุดท้าย จากคนไม่มีอะไร กลายเป็นผู้ให้ คนที่เติบโตจากไม่มีอะไร เมื่อเขาถึงจุดร้อยล้าน สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่ยอดเงินในบัญชี แต่คือพลังในการให้ เขาช่วยสร้างอาชีพให้คนอื่น เขาแบ่งปันแนวคิดให้คนรุ่นหลัง เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายพันคน กล้าลุกขึ้นสู้ เพราะเขารู้ดีว่า คนที่ไม่มีอะไร ถ้าลุกขึ้นมาสร้างชีวิตได้ เขาก็สามารถพาคนอื่นขึ้นมาด้วยเช่นกัน ถ้าคุณยังไม่มีอะไรในตอนนี้ นั่นคือของขวัญที่มีค่ามหาศาลที่สุด มันคือพื้นที่ว่างที่พร้อมให้คุณลงสีใหม่ทั้งหมดในชีวิต คำถามคือ คุณจะลงมือสร้างเมื่อไหร่ คำตอบที่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่การลงมือทำแบบไม่ถอยจนถึงวันนั้น วันแห่งความสำเร็จของคุณเอง
จุดเริ่มต้นลึกที่สุดของความสำเร็จ สร้างภายในก่อนภายนอก ก่อนที่ใครจะมีร้อยล้านได้จริง สิ่งแรกที่เขาสร้างไม่ใช่ธุรกิจ แต่คือตัวตนภายใน ไม่ใช่เงินในบัญชี แต่คือรากความเชื่อใหม่ ที่จะพาเขาโตได้ยาวๆ แบบไม่มีวันถอย เพราะคนที่เริ่มจากศูนย์หรือติดลบทำให้เปลี่ยนความคิด ความเชื่อเดิมๆ เช่น ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีโอกาส ฉันไม่รู้จักใครเลย ตลาดมันแย่ เศรษฐกิจมันพัง เขาจะวนอยู่กับคำว่า ทำไมมันไม่ขึ้นสักที ไปเรื่อยๆ เหมือนติดอยู่ในลูปที่ไม่มีทางออก แต่คนที่เริ่มจากศูนย์แล้วไปถึงร้อยล้านจริง เขากลับถามคำถามแบบนี้ทุกวัน วันนี้จะทำอะไรเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่าง ฉันจะเรียนรู้อะไรใหม่ที่ไม่มีใครในตลาดทำ ฉันจะเปลี่ยนความเจ็บใจให้กลายเป็นแรงผลักยังไง จะมีใครสักคนที่เดือดร้อนแบบที่ฉันเคยเป็น แล้วฉันจะสร้างทางออกให้เขาได้ไหม เพราะเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงภายนอก มันเริ่มที่ความชัดเจนภายในก่อนเสมอ จิตใจคือเครื่องจักรหลักของร้อยล้าน ไม่ใช่แค่ไอเดีย ไม่ใช่แค่สินค้า เปลี่ยนทรัพยากรที่มีให้กลายเป็นอาวุธธุรกิจ คนที่ไม่มีอะไร เขาไม่มองว่า ฉันขาด แต่กลับมองว่า ฉันมีอะไรอยู่บ้าง ที่เปลี่ยนเป็นพลังได้ เช่น ถ้าคุณไม่มีทุน คุณมีเวลาไหม เอาเวลามาเรียนรู้ มาทดลอง ถ้าคุณไม่มีทีม คุณมีแรงไหม ลุยเองก่อน ทำให้คนอยากร่วมทีม ถ้าคุณไม่มีออฟฟิศ คุณมีมือถือเครื่องเดียวไหม นั่นคือเครื่องมือระดับโลก ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ คุณมีความกระหายเรียนรู้ไหม ใช้ตรงนี้ให้เหนือกว่าคนเก่าแก่ที่นิ่งไปแล้ว คุณอาจไม่มีเครื่องมือดีๆ เหมือนคนอื่น แต่คุณสามารถชนะเขาด้วย ความกระหาย ความขยัน ความอึด และความเร็วในการเรียนรู้ กลยุทธ์จากคนตัวเล็กที่ทำให้โตแบบเร็วสุดๆ จากศูนย์แบบจริงจัง หนึ่ง จับกระแสผสมกับความถนัด อย่าขายอะไรเพราะแค่มันกำลังฮิต แต่จงหาวิธีเอาความรู้หรือความสามารถเล็กๆของคุณ ไปจับกับสิ่งที่ตลาดกำลังต้องการ เช่น รู้เรื่องแต่งหน้า ไปทำ TikTok รีวิวสินค้าราคาประหยัด เจาะตลาดวัยรุ่น ได้ทั้งฐานผู้ติดตาม และกลุ่มลูกค้าเป้าหมายทันที สอง ขยายจากเล็กไปใหญ่แบบฉลาด เริ่มจากการขายสินค้าเพียงหนึ่งถึงสองตัวก่อน ไม่ต้องครบทุกอย่าง โฟกัสที่สินค้าหลักที่ขายง่าย ต้นทุนน้อย กำไรดี ไม่เน่าเสีย แล้วใช้กำไรหมุนทุนต่อยอด จากขาย สิบ ชิ้นต่อวัน หนึ่งร้อย ชิ้น หนึ่งพัน ชิ้น แล้วค่อยสร้างแบรนด์ทีหลัง เล่าเรื่องให้แบรนด์มีตัวตน ไม่ต้องสวยหรู ไม่ต้องดูแพง แต่ต้องจริงใจ เช่น แชร์เบื้องหลังว่าคุณเริ่มยังไง ให้คนเห็นความตั้งใจ เปิดเผยกระบวนการทำงานให้โปร่งใส นี่แหละจิตวิญญาณของแบรนด์ที่โตจากศูนย์ คำโกหกที่คนจนมักเชื่อ และคำจริงที่เศรษฐีใช้ ข้อผิด ต้องรวยก่อนถึงจะทำได้ จริงคือต้องลงมือก่อนถึงจะรวยได้ ข้อผิด ไม่มีเส้นไม่มีทาง จริงคือ โลกยุคนี้ เส้นสายแพ้ไอเดีย บวกเนื้อหา บวกของดี ข้อผิด ไม่มีวุฒิไม่มีใครรับ จริงคือ สร้างอาชีพเองได้ทุกวัน ใครไม่จ้าง เราสร้างแบรนด์เอง ข้อผิด ตลาดเต็มไปหมดแล้ว จริงคือไม่มีตลาดไหนเต็ม ถ้ามีไอเดียที่สดกว่า เร็วกว่า โดนใจกว่า ข้อผิด เก่งไม่พอ จริงคือ ความเก่งที่แท้จริง เท่ากับความพยายามที่ไม่เคยหยุด เมื่อรายได้เริ่มมา ต้องเปลี่ยนเงินให้กลายเป็นเครื่องจักร คนที่โตจากศูนย์ไม่ได้สะสมเงินแบบเก็บไว้เฉยๆ เขาจะหมุนเงินแบบนี้ เปลี่ยนกำไรเป็นเครื่องมือ เช่น ไฟ กล้อง โน้ตบุ๊ก เพื่อเพิ่มคุณภาพงาน ลงทุนพัฒนาตัวเองในเรื่องที่ขาด เช่น การตลาด การพูด การทำแบรนด์ ซื้อเวลาโดยการจ้างคนมาทำงานที่ตัวเองไม่ถนัด สร้างแหล่งรายได้ซ้ำ เช่น คอร์ส สินค้าดิจิทัล ตัวแทนสาย แยกเงินธุรกิจและเงินส่วนตัวเด็ดขาด เพื่อให้รู้กำไรจริง และขยายได้เร็ว รากฐานร้อยล้าน คือความเสถียรทางจิตใจ คนที่เริ่มจากศูนย์แบบแท้จริง เคยจนจนร้องไห้ เคยหมดทาง เคยขายของไม่ได้ เคยโดนบอกว่าไม่รอดแน่ แต่เขาอดทน ผ่านไปวันต่อวัน และเก็บทีละนิด จนวันหนึ่งมันระเบิดออกเป็นความสำเร็จ เขาไม่ใจร้อน ไม่รีบรวย ไม่หวังปังชั่วข้ามคืน แต่เขาอดทนพอที่จะยืนอยู่ในสนามจนคู่แข่งเหนื่อยแล้วถอยไปเอง เพราะเขารู้ว่าเกมนี้ไม่ใช่ของคนที่เก่งที่สุด แต่เป็นของคนที่ไม่เลิก บทสรุปที่ไม่มีในตำรา เริ่มจากไม่มีอะไร ไม่ใช่คำสาป แต่มันคือคำเชิญจากจักรวาล ให้คุณสร้างบางสิ่งที่โลกนี้ยังไม่มี ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และมือที่ไม่เคยหยุดลงมือ คุณอาจจะไม่มีเงิน คุณอาจไม่มีโอกาส แต่ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณยังมีสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ในมือ นั่นคือโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตได้เสมอ และวันนี้อาจเป็นวันแรกของคุณก็ได้ ที่จะก้าวสู่หลักล้าน หลักสิบล้าน หรือร้อยล้าน จากศูนย์ที่ใครๆเคยมองข้าม อย่ารอให้พร้อม เริ่มจากตรงนี้ แล้ววิ่งจนไม่มีใครตามคุณทัน
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ